ฟังก่อนชม อุดมการช่าง เพื่อนๆจำอัลบั้มนี้กันได้หรือเปล่าครับ กับอัลบั้มที่มาพร้อมกับโชว์เดี่ยวไมโครโฟน 3 และเป็นอัลบั้มที่เกิดจากการด้นสด รวมถึงเป็นการพิสูจน์ตัวเองของพี่โน้สอุดมแต้พานิชเรื่องราวจะเป็นอย่างไร วันนี้เรื่องนี้อย่างจ๊าบ by โอเดนย่าจะเล่าให้ฟังครับ สนับสนุนโดยโอเดนย่าขนมในตำนาน อร่อย แล้วยังมีของแถม อัลบั้มรวมเพลงประกอบโน่นประกอบนี่ของอุดม ฟังก่อนชมอุดมการช่าง เป็นอัลบั้มที่ปล่อยในปีพ.ศ. 2540 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่มีการจัดโชว์เดี่ยวไมโครโฟน 3 อุดมการช่าง โดยตัวอัลบั้มจะมีทั้งหมด 12 track เป็นเพลงที่ใช้ในการประกอบการแสดงเดี่ยว 3 เพลงที่แต่งขึ้นใหม่ และเพลงโฆษณาสุดไวรัลที่พี่โน้สอุดมมีส่วนร่วมในการทำซึ่งต้องบอกเลยว่าในช่วงเวลานั้นพี่โน้สอุดมมีอายุเพียงแค่ 29 ปีเท่านั้น และเป็นช่วงที่มีความไฟแรง มีความพยายามที่อยากจะพิสูจน์หลายสิ่งหลายอย่าง และการแต่งเพลงรวมถึงการร้องเพลงก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่พี่โน้ตนั้นอยากทำมากๆ โดยในการทำอัลบั้มนี้ไม่ได้มีการวางคอนเซ็ปต์ว่าเพลงไหนจะต้องเล่าอะไร ต้องมีจังหวะแบบไหน เพราะจุดเริ่มต้นในการทำอัลบั้มนี้เกิดจากการขึ้นโครงสร้างเพลง จากพี่โอวงซีเปียที่มารับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ในอัลบั้ม แล้วก็เริ่มแต่งเพลงจากสิ่งที่อยู่รอบตัว หรือเรื่องราวต่างๆที่พี่โน้ตนั้นเคยประสบพบเจอมา อย่างเช่นในเพลงพัดลม เพลงนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากที่พี่โอ๋ ซีเปียเล่นกีตาร์เป็นแนวเพลงบลูส์ให้พี่โน้ตฟังไปทีละท่อน แล้วก็เริ่มหยิบเรื่องราวของพัดลมที่อยู่บนเพดานมาเป็นประโยคแรก หลังจากนั้นเนื้อหาที่เราได้ฟังกันในเพลง ก็เกิดจากการด้นสดกันของพี่โน้สอุดมกับพี่โอ๋ ซีเปียจนจบเพลงแล้วครับหรือยังเพลงแหล่หาร 2 เพลงที่ใช้ประกอบโฆษณาในแคมเปญรวมพลังหาร 2 ของกระทรวงพลังงาน ที่ในตอนนั้นทีมเอเจนซี่และ production house ที่ผลิตโฆษณาชุดนี้เนี่ยได้ภาพช็อตต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการประหยัดพลังงานมา แต่ไม่สามารถตัดต่อให้โฆษณาชุดนี้ลงตัวได้ จึงได้ติดต่อให้พี่โน้ตเข้ามาช่วยแต่งเพลงให้กับโฆษณาชุดนี้ โดยต้องแต่งเพลงให้เสร็จภายในวันเดียวพร้อมกับเสนอค่าจ้างให้ถึง 100,000 บาทพี่โน้ตจึงตอบรับงานนี้และเริ่มแต่งเพลงด้วยการทำทำนองเพลงแหล่สไตล์พ่อไวพจน์เพชรสุพรรณแล้วก็ดูภาพที่ทางทีมงานโฆษณานั้นตัดต่อมา พร้อมกับเขียนเนื้อเพลงตามภาพแบบด้นสด จนกลายเป็นหนึ่งในผลงานระดับ masterpiece ที่หลายคนได้ฟังเนี่ยก็ต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน นอกจากนี้อีกหลายเพลงในอัลบั้มก็ยังคงเป็นเพลงระดับตำนานมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเพลงเพื่อนเพียบ อะไรก็ไม่รู้ ผายลมรัก รักหลับ เพลงหิว เพลงเรียนไม่เก่งและอีกมากมายแต่ถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าผลงานเพลงในอัลบั้มนี้จะเป็นผลงานเพลงระดับตำนาน แต่เจ้าของผลงานเองกลับไม่ได้รู้สึกชอบขนาดนั้น เพราะเพลงเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงเดียวกันกับการแสดงโชว์เดี่ยวไมโครโฟน 3 ซึ่งเป็นเดี่ยวไมโครโฟนที่พี่โน้ตนั้นกลับไม่ชอบที่สุด เพราะเขามองว่าผลงานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความมั่ว ทุกอย่างถูกยัดลงไปในผลงานแบบไม่มีการเรียบเรียงให้ดีเท่าที่ควร ทั้งในส่วนของการแสดงเดี่ยว 3 ที่มีองค์ประกอบเยอะเกินไปทั้งการวาดรูป การใช้ดนตรีมาตบมุก ในมุมมองของพี่โน้ตนั้นมองว่ามันคือความไม่ลงตัว ส่วนในการทำอัลบั้มเพลงก็เต็มไปด้วยความอีรุงตุงนัง ที่พี่โน้ตเนี่ยก็ไม่เข้าใจตัวเองในเวลานั้นเหมือนกันแหละครับ แต่ทั้งการแสดงเดี่ยว 3 และการทำอัลบั้มในปีนั้นเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้การแสดงเดี่ยวไมโครโฟนครั้งต่อๆไป มีแนวทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายถึงแม้ว่าโดยส่วนตัวแล้วพี่โน้ตจะบอกว่าผลงานเพลงในอัลบั้มนี้ไม่ได้เป็นผลงานที่รู้สึกภาคภูมิใจในชีวิต แต่แฟนคลับอย่างเราที่ติดตามพี่โน้ตมาอย่างยาวนานก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่านี่คืออีกหนึ่งอัลบั้มเพลงไทยที่ควรค่าในการฟังอีกหนึ่งชุด เพราะอัลบั้มชุดนี้คือสิ่งที่สามารถสะท้อนความเป็นอุดมแต้พานิชผ่านเสียงดนตรีได้ดีที่สุด แล้วมันก็ทำให้เรื่องนี้อย่างจ๊าบเลยครับ